เรามานะฮะคุณจำได้ไหมฮะเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วผมบอกไปว่า
ครับ อืม
Madonnna เนี่ย
ครับ
เจอแฮกเกอร์นำเพลงของเธออัลบั้มชุดใหม่เนี่ยนะฮะ
มาปล่อยใช่ไหม
มาปล่อยทางอินเทอร์เน็ตอัลบั้มยังไม่ทันขายเลย
ครับ
นะครับแต่เธอออกมาบอกว่าเอ้ย ไม่ต้องกลัว อัลบั้มนั้นน่ะมันยังไม่สมบูรณ์ที่โดนปล่อยออกมาเนี่ยมันเป็นแค่
ครับ
demo เท่านั้น
อืม
แต่วันนี้มีข่าวดีมาบอกครับ
ครับ
เขาจับแฮกเกอร์ได้แล้วครับ
โอ้โฮดีมาก
ฮะ อ่ะคลี่คลายไปด้วยดีนะครับสำหรับคดี เพลงจาก Rebel Heart นะครับที่เป็น อัลบั้มใหม่ของ Madonna ที่โดนมาปล่อยในอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะมันเป็นแค่ demo เท่านั้นเป็นเพลงตัวอย่างที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้าตัวก็ต้องนำเพลงส่วนหนึ่งออกมาวางขายใน iTunes ก่อนกำหนดถึง 3 เดือนด้วยกัน
อืม
นะครับก็ถือว่าจัดได้ว่ามีปัญหาเหมือนกันนะครับ คุณรู้ไหมฮะว่าใครเป็นคนแฮ็ก
อืม ใครครับ
น้องพาคุณผู้ชมครับ เป็นแฮกเกอร์ชาวอิสราเอลนะครับอายุ 39 ปีนะครับเขาสามารถจับกลุ่มผู้ชายคนนี้เนี่ยที่เทลอาวีฟที่อิสราเอลนะครับโดยเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษนะครับลาฮาฟนะครับ433เขาใช้ชื่ออย่างนี้ของอิสราเอลนะครับเขาบอกว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะฮะ ได้แฮ็กข้อมูลนะครับของเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของศิลปินระดับโลกหลายคนตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานะครับมีการขโมยเพลงรวมถึงเพลงที่เพิ่งอัดเสร็จด้วยและนำมาปล่อยในอินเทอร์เน็ตในกรณีของ
อืม
Madonnna เองเนี่ยนะครับเขาปล่อยฟรีๆแต่ศิลปินบางคนเนี่ยนะฮะแฮกเกอร์คนนี้เนี่ยนำผลงานนี่ไปขายด้วยฮะ
ครับ แฮ็กแล้วยังขายเขาอีก
ใช่นะครับการสืบสวนในครั้งนี้นะครับเป็นการร่วมมือกันนะครับจาก FBI แล้วก็เจ้าหน้าที่พิเศษที่อิสราเอล รวมถึงการสืบสวนเนี่ยนะฮะเขา การสืบสวนในครั้งนี้เนี่ย Madonnna ก็เลยออกมาขอบคุณทุกคนผ่านทาง Facebook นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ FBI ขอบคุณตำรวจอิสราเอลรวมถึงคนที่ช่วยกันหาเบาะแสในการจับกุมแฮกเกอร์ในครั้งนี้ด้วยซึ่งเธอก็ซึ้งใจอย่างมากๆเลยขอบคุณแฟนๆนะครับผมและเธอก็บอกงี้เธอบอกว่า ในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับเธอมีสิทธิมีความเป็นส่วนตัวแต่การบุกรุกในครั้งนี้ถือว่าเป็นการละเมิดชีวิตของเธอรวมถึงความคิดสร้างสรรค์และหน้าที่การงานนะฮะโดยทิ้งเอาไว้ซึ่งความเสียหายและประสบการณ์ที่เจ็บปวดนะครับซึ่งศิลปินทุกคนต้องรู้สึกเช่นนี้เช่นเดียวกันหากเจอเรื่องราวอย่างเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเธอนะครับอ่ะพวกเราก็ยังไงล่ะครับถ้ารักชอบใน Madonnna จริงต่อให้ฟังผลงานของเธอในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ตามเนี่ยซื้อกันครับอัลบั้มของเธอน่าติดตามครับ
ครับ ถูกต้องครับ ผมอยากรู้ว่าความจริงคือตอนนี้คือมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอการที่เราแบบสามารถแฮ็กข้อมูลของแบบคนคนหนึ่งแบบ
มันก็คงไม่ง่ายหรอกคุณแต่มันก็เขาจะใช้ชื่อว่าแฮกเกอร์เขาคงมีความสามารถในการแฮกข้อมูลต่างๆสำหรับพวกนี้ผมว่าคงง่าย
ข้อมูล เนาะ อืมใช่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครแบบว่ามีข้อมูลอะไรที่แบบ
นะครับ
มันไม่ควรเก็บไว้อะเช่นแบบอะไรที่มันไม่ถูกกฎหมายอะไรเงี้ย
ครับ
อะไรพอ ผมหมายถึงว่าแบบว่าอะไรที่มันไม่ดีเขาไม่ควรเก็บไว้ดีๆซะ
ครับ อ่า ใช่ถูกต้อง
นะพี่วันนะ
<laughs> ไม่มีอะไรจะแซวผมใช่ไหมฮะ
ไม่มีอะไรครับ
ช่วงหน้าครับกับไฮโซแฮปเพนนิ่งครับ